ติดตามข่าวจากศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ ในวันนี้ชุดประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่พร้อมเจ้าหน้าที่ของสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสองหนึ่ง ครับ ได้นำกำลังพลร่วมบูรณาการนะครับ ร่วมกับจิตอาสาหน่วยงานทหารในพื้นที่ และก็พี่น้องประชาชนจิตอาสานะครับ ได้มาร่วมกัน นำสิ่งของที่ได้รับบริจาคครับมา บรรจุนะครับ หรือว่านำมาแพ็คที่บริเวณหอประชุมอำเภอหล่มสักนะครับ เพื่อที่จะเตรียมมอบ ในวันต่อๆไปครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยครับ
เมื่อวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองบัญชาการกองทัพไทยโดยสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสองหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ และกำลังพลของหน่วย สนับสนุนเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์ ร่วมบูรณาการกับส่วนราชการอำเภอหล่มสัก นักเรียนอาสาสมัครกาชาด โรงเรียนหล่มสักวิทยาคม และประชาชนในพื้นที่ ร่วมบรรจุสิ่งของอุปโภคบริโภค และยาสามัญประจำบ้านลงถุงยังชีพเพื่อนำไปแจกจ่ายผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอหล่มสัก จำนวน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ชุด ณ หอประชุมอำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ผมจ่าสิบเอกพัฒนาพงษ์บัวงาม ศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนารายงานครับ